ไปต่อ
อ๋อยังมีอีกเหรอ
ไปต่อครับไปต่อ นี่
สงสัยจะถึงทุ่มหนึ่งนะครับ
ประมาณทุ่มหนึ่งเราจะออกถึงเมืองเพชรบูรณ์นะครับนี่ระยะทางห่างจากเมืองเพชรบูรณ์แค่ไม่ถึงยี่สิบกิโลนะครับก็จะเป็นสภาพป่าที่เราเข้ากันเป็นแบบนี้แล้วนะครับ
เราต้องไปกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราชิลครับวันนี้เราชิล
อ่า <laughs> วันนี้เราตรวจงานค่อนข้างจะแข็งมากงานเคี่ยวหน่อยนึง เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ LN หนึ่งศูนย์หก ดอกยางรถไถ
ดอกอื่นไปไม่ได้แล้ว
<laughs> ดอกออนดอกมัดดอกอะไรเลิกนะครับจอดเลย แต่ดอกรุ่นนี้ดีไม่มีขี้โคลนติดเลยนะครับรีดทิ้งหมด อืม เดี๋ยวเราเป็นพรีเซนเตอร์ขายยาง <laughs> นี่สภาพทางนะครับ
ดูรอยล้อครับดูสังเกตรอยล้อครับมันจะเป็นเหมือน
อ่าดูดูอ่า
ไขว้กันนะฮะมันจะจับเป็นก้อนมัดมัดมัดทำให้ไม่ลื่นไม่ปัดนะครับ
เดี๋ยว อืม เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปเราจะไปเปลี่ยนดอกนี้ใช้กันละ
ใช่ใช่ ผมก็ว่าจะเตรียมไว้แบบเวลาก่อนเข้าป่าก็ไปเปลี่ยนยางใช้ยางรถไถเข้าป่า
อ่า
เวลาเราออกจากป่าเราก็เปลี่ยนเป็นยางเรียบวิ่งเข้ากรุงเทพได้
อืม <laughs> เหมาะเหมาะนะครับ จะทำงานจริงๆเนี่ยเราใช้วีโก้เราไม่ไม่สมควรเลยที่จะใช้ดอกออนอย่างเดียวนะ เราต้องมีดอกอย่างนี้
อ๋อ
spare ไว้
อ่าสำรองนะสำรองไว้ในพื้นที่ก็ได้เนาะ
สำรองไว้ใช่ใช่ ใช่
ฝากตามร้านยางอะไรฮะ
อ่า ใช่ฝากสำนักงานไว้ก็ได้นะครับ
อ่าฮะ เราจะเข้าเอามาเปลี่ยนนะเปลี่ยนแล้วก็เข้าพื้นที่ออกพื้นที่ก็มาเปลี่ยนแล้วก็วิ่งเข้ากรุงเทพต่อเลย
อืม อืม ใช่อันนั้นเส้นเท่าไหร่หมื่นกว่าบาท
เออหมื่นฮะอันนี้เส้นมาสองพันนะ
อ่าอย่างดีก็สามหมื่นอย่างนี้เส้นละสองพันเก้านะครับ
ซื้อเก็บไว้ได้เลย ซื้อเก็บไว้พื้นที่นะครับ
<laughs> ซื้อเก็บไว้นี่สบายเลย
แนะนำครับเป็นการแนะนำนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทั้งหลายนะครับ
อ่า อ่าดูนะดูดู
ต้องแบบนี้นะครับครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแชร์ให้นะครับเดี๋ยวจะแชร์ให้เอา YouTube เลยแอปนี้แชร์ YouTube ได้เลยนะ
ได้ได้ได้
อ่า ธรรมดาที่ไหนต้องถ่ายให้เต็มห้าห้านาทีก่อนเพราะเราตั้งค่าห้านาทีไว้
เพื่อเพื่อให้งานมีประสิทธิภาพไปแล้วเรากลับได้ครับไม่ต้องกินข้าวลิงนะครับ
วันนี้เราไม่ได้พกข้าวมากินในป่านะครับเพราะเรามั่นใจในดอกยางแบบนี้ <laughs> ลิขสิทธิ์ยกเว้นแต่ว่าน้ำป่ามาแล้วเราต้องรอนะครับถึงจะออกไม่ได้
<laughs> โอ้โหได้ค่าลิขสิทธิ์นะเนี่ย เอ่อเอ่อบริษัทขายยางทั้งหลายครับ ฝากสปอนเซอร์มาให้ด้วยนะครับเราช่วยท่านประชาสัมพันธ์ดอกยางรถไถท่านจะขายดิบขายดีเลยเพราะว่าออฟโรดทั่วประเทศเยอะมากป่าไม้หน่วยทุกหน่วยงานไปเสนอราคาได้เลย
อ่า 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 อ่าถ้าผลถ้าผลออกมาดีนะครับ inbox มาเลยครับ inbox มา แชร์วนไปครับแชร์วนไป
เอาเซลล์เซลล์ครับผมแนะครับเข้าตามป่าไม้ครับไปแนะนำวิธีนี้ท่านอาจจะมีรายได้เพิ่มเข้ามานะ
อ่าครับ สักนิดนึงดูสักหน่อยนะครับนี่
อ๋อนี่ครับ
ครับครับครับ
คนประชาสัมพันธ์ครับ
อ่า สงสัยแล้ว search ชื่อได้เลยครับวีรชนอรัญยิกนะ
หน้าตา search search รูปภาพก็ได้หน้าแบบนี้ครับ
อ่าแล้วก็เจนรักสุขนะครับทาง Facebook เจอกันได้ทั้ง Facebook และ YouTube ช่อง YouTube กดกดสับตะไคร้ด้วยนะครับแหม
โอ้โห
โอ
ไม่ต้องมาตามผม้มากครับผมเขินครับ
นี่เราลงอีกแล้วนะครับ ทางของเราจะเป็นอย่างนี
ไป้เรื่อยอย่างที่ว่านะครับ แต่อย่างว่าไม่ยังไม่เจอปลาตัวใหญ่ๆนะฮะ
นี่ นี่ถ้าเกิดปลาชุมๆเราวิ่งไปนี่ปลาจะกระโดดใส่กระบะเลยนะครับเนี่ยเหมือนเหมือนคลิปฝรั่งอะนะ
อ่าแซลมอนฮะสวนอ่าอ่า
แซลมอนแซลมอนแซลมอนสวนน้ำนะ
สวนน้ำครับ
อ่า
น่าจะมีแบ่บปลาแซลมอนน้ำจืดนะ
นี ใช่เมื่อกี้ที่เราเห็นรอยล้อเป็นเป็น
เอ้า ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ
จะรถอีแตน
อ๋อ
กับรถลากข้าวโพดนะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็นรอยล้อที่เป็นเหมือนดอกยางรถกระบะทั่วไปเป็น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 รอยล้อของคันลากนะครับ ของเทรลเลอร์ตัวนั้น เราก็ว่า เอ๊ะมันมีรอยอย่างเงี้ย
อ่าสำหรับผู้ที่ทุนน้อยก็อาศัยเช่าแบบนี้เข้าพื้นที่เราก็ได้นะครับ
นะ
รุ่นนี้ไปไหนก็ได้ครับข้างหน้าเนี่ยฮะ
ฮะไปได้ทุกที่
รุ่นไปทุกที่เหมือนกันแล้วครับ
อ่า
ทางจริงๆของทางคือทางของเขา
แน่ครับนี่นี่ในน้ำนี่คือถนนของเขานะครับ อันนี้ที่ที่ที่ป่าไม้แนะนำให้ป่าไม้ใช้อย่างนี้นะทำซื้ออย่างนี้มาใช้นะสองแสนกว่าบาทแล้วประกอบทำขึ้นมาใหม่ปุ๊บเนี่ย
โอ้โห
คุ้มกว่าเช่ารถขึ้นป่านะครับแปลงแล้ว
ขนขนอ่าตามทำงานได้เต็มเลยว่าขนของได้เยอะด้วยดูดูสิครับ
อ่า ต้นข้าวโพดนะ ข้าวโพดได้ไปนะไม่ไปนะ เห็นไหมครับ นี่จ้างเขาขึ้นเขานี่เที่ยวละห้าพันนะครับเราซื้อไอ้นี่
ครับ
ซื้อไอ้นี่กี่
อ่า
คันเดียวสองแสนเนาะ
สองแสนเนาะ
รวมรวมทำรวมประกอบนะ
รวมยางด้วยไหมคงสองแสนครับได้รถใช้งานคันหนึ่งครับผม
อ่า คุ้มคุ้มเลย
คุ้มเลยนะครับผม
เราไปหา
หารถคันแข็งเก่าๆมาใช้ก็ได้ครับตกแต่งเอาครับ
หา ไปไปหาซากมา แต่ที่เห็นเยอะเห็นเห็นเห็นแยกโค้งมะขามเนาะเมืองจันทร์ทำแล้วขายแล้วตรงนั้นทำขายอยู่
โอ้โห ไปบอก ถ้าถ้า YouTube นี่สถิติเยอะไฟเราวิ่งไปที่ร้านแล้วเนี่ย
อ่า ได้ได้ได้
นี่นี่นี่ดูดูดูยอดไลค์นี่
อ่าแล้วเดี๋ยวผม
อ่า
present ให้ เดี๋ยวเราจ่ายค่านั่นให้ผมด้วย
<laughs> ค่าโฆษณา ค่าตัวให้ผมด้วย
อ่า